อึ๊บ อึ๊บ โอ้นักเลยพี่น้องเลย สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้า สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ เอามาตอนน่ะเศร้าล้านพี่น้องเอ้ยเศร้าล้านแล้วก็จ่ายค่าน้ำเนาะเงินทางแม่ใจดีจากประเทศออสเตรียทางยุโรปเนาะสิบเจ็ดล้านพี่น้องแล้วก็ซื้อหันซื้อนี่เนาะ กดมาใหม่ห้าล้านพี่น้องเอ้ยเนาะ สี่ล้านสองแสนนับเด้อ เจ้าบ่คิดฮอดลูกคิดฮอดเมียบ่แล้วโอ้ยขอแห้งคิดฮอดเนาะน้องสา ฮอดจากเมื่อแหละเนาะมื้ออื่นมื้อฮื้อก็วันเกิดลูกข่อยแหละอ่าเมื่อมื้ออื่นสิบห้าเนาะ อ่าสิบหกยุ่มลูกสิบเจ็ดก็ยุ่มลูกเนาะ อ่า แล้วก็สิโทรหาสร้างตืมเนาะถ้าสร้างเพิ่นพร้อม อ่าเพิ่นพร้อมเพิ่นสิย่อจังได เอาพี่น้องเอ้ยพ่อกับบรรยากาศฝนเนาะมืดฝนมาเลยตกห้ำเลยงบ ตกห้ำตูบเจ้าแล้ว <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยหลังจากเนาะผ่านไปอ่าหนึ่งชั่วโมงพี่น้องเอ้ยเนาะทางไม้เพิ่นก็ได้มาส่งแล้วบาดนี้ทางไม้แป้นบาดนี้พี่น้องเอ้ยไม้แป้นมาอีกแล้วเนาะอ่าเพราะว่าสั่งคนละห้านพี่น้องมันสั่งคนละบอน มาคนละเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ มาหับไม้แป้นนำกันพร้อมจ่ายสดเลยตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นเท่าไหร่เด้เงินห้าล้านในกระเป๋าข่อยนี่สิพออยู่บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย กราบทักทายเด้อทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพิ่นกันเบิดสุขผู้สุคน เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะไม่พอบุญทงมาแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไม่อ่าหลายๆท่านเนาะ อ่าคือพ่อแม่ใจดีที่ร่วมสมทบกับเพื่อนน้องแช่เพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาบุญกับเอางบส่วนนั้นเนาะรวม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 กันพี่น้องบ้านกับเบิ่งซื้อพวก อุปกรณ์นอนกับบุลองหรือว่าตะตะปูมาแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็ไม้แป้นงามๆมาบัดนี้ แผ่นหนึ่ง แสนสี่สิบพันพี่น้องเอ้ยเนาะประบุญสั่งในอ้ายเพิ่นนี่แสนสามสิบสองพันต่างกันกับแปดพันกีบเนาะ อ่าถ้าว่าไม้แสนหกสิบพันน่ะเป็นไม้ย่าง เนาะตัวนั้นมันก็รุ่นดีพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิแพงกว่าเนาะเดี๋ยวมาหับไม้นำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ไม้แป้นมาแล้วประบุญสั่งมาก่อนสามสิบแผ่นโดยเข้ามาพี่เด้อ <laughs> อ่ามาเบิ่งนำกันพี่น้องเอาครับพี่เอาพี่เจ้าซอยแล้วบ่ได้ดอก เอายัง อืมเอาพี่น้องมาเบิ่งเก็บสถานที่ใหม่นำกันเดี๋ยวบุญหาแนวห้องให้เพิ่นก่อน อ่า หากล้องแท่นี้ก็ได้เดี๋ยวเอาไม้แป้นให้ เอาไม้ห้องให้ กล้องมองนี่ก็ได้เลย ดูเอาไม้ห้องมันก่อนพี่น้องเลย อ่าแป๊บนึงได้เอาไม้ห้องก่อน อ่า กล้องบอลได้บอลแอบแอบไหมเด้อจันทรถเป็นเที่ยว กล้องนี่ก็ได้ ตัวมันก็ได้เนาะ <laughs> ได้ได้ โอเค มาพี่น้องเลยเนาะใหม่มาเลยใหม่แป้นงามๆ <laughs> โอเค โอ้มือกล้องเข้ามาเลยมาพี่มือกล้อง น้องสามาได้ใช้น้องสา
มาแต่หาหน่อไม้
มาหาหน่อไม้ สบายดี
สวย
เออได้หลายบ่
น้อย
ขายบ่ละ
กิน
หามากินบ่ เออมาให้บ่าวบุญกินนำบ่ <laughs> บ่าวบุญบ่บอกเนาะ เอ้ยพี่น้องเอ้ย มามามา สามสิบแผ่น อ่าเป็นนี่เป็นไม้อยู่ห้านพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า โอ้สิพอหรือบ่เนาะบ่พอกะห้ามเพิ่นใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาส่งเฮาได้เนาะ เฮาสั่งเธอหน่อยมาก่อน อ่าแผ่นสามสิบแผ่นเนาะก็ น่าจะ เพียงพออยู่พี่น้องเฮือนหาคูณหกเนาะ ไม้แป้นหนา หนาซาวเนาะ อ่าหาแผ่นกับแมตหนึ่งเนาะเช้าหาน่าจะพออยู่พี่น้องเอ้ย เออ นี่มามา อืม สร้างเพิ่นกับเมื่อวันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะจักสิเฮ็ดจังไดบาดนี่ เออ อืมมามามา อ่าพอดีทางบาบุญบันป่าพี่น้องกันกะ เราเมื่อ มื้ออื่นเนาะอาจีมาพร้อมกันพี่น้องเอ้ยเนาะวันที่สิบห้า ไปหาพักน้องแช่หาพักน้ำบาบุญก่อนไป พักไว้ต้มแจ่วเด้อ อืม ดีทางบาบุญซื้อเมา พักมาพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเอาพี่น้องซะ เออ เอาจับมาบุญแน่บุญจะเป็นคนซอยพันเด้อ อ่า โอเค อ่า โอเค เอาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ คนซอยกันมันแล้วว่าบุญจะไปทางอื่นแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปทางบ้านเอื้อย มาส่งมาอ้ายซอยกัน อึ๊บ อึ๊บ อันนี้ไม่ยังเนาะ ครับ
ไม่มีเทือน
อืม
เรื่องเหลืองคือไม่มีเทือน
ไม่มีเทือน ไม่มีเทือนว่าซั่น โอ้ฝนตกห่ำจักเนาะ บ่โดนดอกจังได๋ซ่ามันก็มากบแหละ
ดึงไปเลยก็ได้
ทางน้องป้ากับท่านไปเบิ่งซ้ำพี่เราไป อ๊บ อู้ น้องป้าก็ตั้งเฮือนซ้ำเนาะ เอาไปรีบ่ เอาไปรีเฮ็ดเฮือนหลังน่ะ อ๊บ โอ้หนักเลยพี่น้องเอ้ย อ๊บ อืม อึ๊ด เพาะ อ๊บโอ้ โอ้ยพ่อจะไปใส่สา ฮะ ฮะ พ่อจะไปตัดกล้วย โอ้ ตัดกล้วยแกมาขายบ่ ไกลบ่สวนเจ้า ไกลบ่ ยังสองคันรถพี่น้องยังหัวเมื่อเนาะต้องเบาเชียง มาบุญมันป่าพี่น้องเลย อึ๊บ โอเคมาบุญกัน ทำไม่ฮับตอกเนาะ คือว่าเสร็จสิ้นพี่น้องเลย เหลือแต่เสาเนาะเสาตีนเสาแหละพี่น้องเลย ทางอ้ายเพิ่นมาส่งสร้างบอลเดียวกันเนาะตีนเสากับสร้างห่านเดียวกัน แต่ให้ เพิ่นมาส่งอยู่นี่แหละ ตีนเสาเขาสร้างไว้เก้าเสาก็อยู่นี่เด้อ ตีนเสาที่เขาสร้างอยู่ห้านเจ้าน่ะ บัดได้แล้วมาส่งนี่รถเด้อ อ่า บอโต สามสิบ สามสิบเซน อ่าหนาเศร้าน่ะ บินเท่าไหร่อ่ะ นับบังก่อนพี่น้องเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้า สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ โอเค สามสิบแผ่นพี่น้องเลย อ่าครบเนาะ เลขที่ออก สี่ล้านสองแสน อ่าถ่วนเนาะ แผ่นหนึ่งสี่สิบพันเอ้ยแสนสี่สิบพี่น้องเลยเนาะเอาโอเคเอาเอาเงินเอา อ่าผู้นี้บุญเอาเงินมาหาล้านผู้นี้เลยไปกดมาของเจ้านะหาล้านเนาะ เงิน เอามาตอนน่ะเศร้าล้านพี่น้องเลยเศร้าล้านแล้วก็จ่ายค่าน้ำเนาะเงินทางแม่ใจดีจากประเทศออสเตรียทางยุโรปเนาะสิบเจ็ดล้านพี่น้องเราก็ซื้อหันซื้อนี่เนาะ กดมาใหม่ห้าล้านพี่น้องเลย หนึ่งสองสามสี่ สี่ล้านเนาะ สี่ล้านสองแสนนับบังเด้อ นับบังคักได้ <laughs> ยัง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  เอาสี่ล้านก็พอป่ะสองแสนบ่เอากระยาเนาะ <laughs> หนึ่งสอง สาม สี่ โอเคขอบใจเนาะ
เอาแม่นเลยเป็น
เอ่อเสาน่ะเท่าไรเสาน่ะ
สามสิบเซน
ยังบ่ทันถามมึงแม่ครับบัตรบัตรแล้วจังนั้นก็ได้
เบอร์จะโทรมาเบอร์แอปบ่ โอเคแล้วให้สิมิมซื้อเข้าไปเด้อเดี๋ยวส่งหาทางแอปก็ได้ โอเคขอบใจหลาย เพราะว่ายังตีนเสาพี่น้องเนาะ ตีนเสาบนสีสั่ง อ่าให้เพิ่นแล้วก็สิโอนเอาเนาะเพราะว่ายานบ่ท่วงบ่ทันสิเมื่อก่อนเนาะมื้ออื่นโดยๆขอบใจคือกัน อ่า มื้ออื่นจังสิ บัดเพิ่นมาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นจักสิมื้ออื่นจะทันจักบ่เนาะมื้ออื่นอ่ามื้ออื่นจังสิ โทรหาเพิ่นเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อยพี่น้องเอ้ยอ่าทำนี่ก็เมื่อยเนาะ เอาไปหานะพี่น้องอ่า นี่มาครบเพิ่นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทั้งไม้เนาะแล้วก็ไม้แป้นสามสิบเซนถ้าว่าพ่อก็โทรหาเพิ่นมาส่งอีกก็ได้มาใกล้ๆนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจะได้กับพี่น้องโอ้ยเนาะ อ่า มาในจักมื้อล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่วันที่ เก้าเนาะ อ่าเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่โอ้หกมื้อแล้วน้องสา อ่าเอาบุญมาดนวะ ฮะ ดนเนาะ ว่าน้องสาถามโอ้ เจ้าบ่คิดฮอดลูกคิดฮอดเมียบ่ล่ะโอ้ยขอให้คิดฮอดเนาะน้องสา ฮอดจากเมื่อแหละเนาะมื้ออื่นมื้อฮื้อกับวันเกิดลูกข่อยแหละ อ่าฝ่าเมื่อ อ่า อยู่นครนครัวจะขึ้นมาใหม่พี่น้องเนาะไว้บุญสิ อ่าเมื่อมื้ออื่นสิบห้าเนาะ อ่าสิบหกยุมลูกสิบเจ็ดก็ยุมลูกเนาะ อ่า แล้วก็สิโทรหาสร้างตืมเนาะถ้าสร้างเพิ่นพร้อม อ่าเพิ่นพร้อมเพิ่นสิย่อจังได๋ก็บุญสิขึ้นมาเพราะว่าบุญสิขึ้นมากาเกียมเนาะอาหารการกิน ให้กับ ผู้ที่มาสดสวยย่อเสาให้กับน้อง แช่นี่แหละพี่น้องเนาะเพราะว่ามีทั้งแม่ใจดีเนาะแม่ใจดีใจบุญที่เพิ่นได้สดสวยทาง อ่าดินเนาะซื้อดินซื้ออิหยังต่างๆให้กับน้องแช่นี่แหละเนาะเจ้าของเงินผู้ซื้อดินนั่นแหละพี่น้องจากแม่ใจดีอยู่ฝั่งไทยเนาะเพิ่นให้กับบุญ อ่าเบิ่งอาหารการกินในการยกย่อ เสาเฮือนหรือว่าย่อบ้านน้องแช่เนาะ อ่ะเดี๋ยวย้อนกะ สิเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะแม่เนาะเอาวุ้นสิขอเมื่อบ้านก่อนขออนุญาตเมื่อบ้านก่อนเนาะมื้ออื่นเดินทางตอนแลงมื้ออื่นตอนเช้ายังสิเข้ามาอีกอยู่เนาะเข้ามาลำลาเดี๋ยวมาเอาของฝากของตอนจากน้องแช่เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังได๋ก็ขอบคุญขอบคุณขอบคุณขอบใจวัดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวบุญสาละวันแล้วก็ครับน้องแช่เนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญวัดทุกท่านเนาะที่ให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ดีๆแล้วก็ติดเตือนกันเข้ามาบัดสุขุสุคนเด้อเนาะเอาบุญขออนุญาตเมื่อก่อนมื้ออื่นเด้อเนาะแจ้งในพี่น้องคลิปนี้เนาะอ่าแล้วก็สิไปบ้าน บ้านเอื้อย เอื้อยของน้องแช่เนาะสิไปมอบข้าวหนึ่งกระสอบพี่น้องเอ้ยแล้วติดตาม นำกันเพราะว่าบุญก็ยังบ่เคยไปจักเทื่อพอดีบ่าวบุญบันปลาบ่าวย่าบ่าวตูนก็สิไปทางนั้นพอดีเนาะก็สิไป อ่าอบรมพุทธนำเพิ่นอีกเทื่อหนึงเนาะไปเห็นเฮือนเราเป็นจังได๋แหน่พี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเนาะ ขอบใจหลายมือกล้อง เอ่อน้อยได้ลาบ่หน่อไม้น่ะ เออ ผู้ได้มาแรงให้เบาย่างมาแกงให้กินพี่น้องเนาะ
ฮะบ่ได้เราต้มละ
เดี๋ยวนี่น้ำนองมันก็มีอยู่
อ๋อแกงเลยทางก็บ่อยู่
แกงเขากินแล้ว
แกงให้กิน
อืมสบายดีไปพุ่นเลยบ่บ่บุญ
ไปไปเครื่องก็บ่มี
โอเคโอเคเดี๋ยวผมอ่าบอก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 ไอ้ บอกน้องแช่ก่อนแป๊บนึงเด้ออ่าอีกห้านาทีพี่น้องเลยเนาะ อ่าผู้ควรตรวจตรวจอยู่พี่น้องเลย อ่า เพิ่นหาหน่อไม้แป๊บเดียวเมื่อกี้บ่อายะ ฮะเจ้าไปหามาแต่โดนแล้วบ่หน่อไม้นี่
บ่ได้โดนเนี่ยชะนี่อ่ะเฮาไป
ไปบ่พอห้านาทีนี่บ่ ไปมาไวแท้
คิดว่าเอ้ยอ่าหมดเขาเอา
เออเอาสบายดีอายะ
สวัสดี
อ่าลูกสั่งไม้มาเด้ออ่าสามสิบแผ่นเด้อ อ่าแต่ว่าสร้างบ่อยู่ซับเนาะสร้างเพิ่นเมื่อลูกบ่สบายว่าซะ อ่าก็มีแต่ฝากเบิ่งให้แหน่เด้อ
โดย
สามสิบแผ่นเด้อ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย แล้วก็ เบิ่งไม้เบิ่งตอกเบิ่งฟืนเบิ่งไฟและบ่อยากให้เด็กน้อยเพิ่นมาเล่นหลายเด้อ ยานไม้ตอกมันทับแข้งทับขา เด้อ
โดยโดย
เพราะว่าสร้างเพิ่นบ่อยู่แล้วให้ทั้งเจ้าและทั้งน้องเพิ่นเบิ่งเด้อ อ่า อย่ามันเพิ่นมาเล่นแล้วก็มัน เพมันเปมันเพหั่นแหละมันหักหยังเด้อ
โดย
อ่าอ่า อ่าแล้วก็มื้อแลงบ่บุญสิมาเบิ่งใหม่ บ่บุญสิขึ้นไปหา ลูกสาวเจ้าก่อน ลูกสาวลูกเจ็ดคนน่ะหลานเจ้าเจ็ดคนน่ะเราชื่อหยัง
อาตาม
อาตามอ่าบ่บุญมีข้าวหนึ่งกระสอบ ห้าสิบโล สิไปให้อาตาม อ่ากะผัวเราซื้ออาตากบ่
หัวมันระงะ
ละงะ
<laughs>
<laughs> ผัวละงะเมียกระตาม ฮะ พอละงะ เมียกระตามโอเคเนาะเดี๋ยวจะไปพบพ่อเพิ่นพี่น้องของเช้าเพิ่นมาอยู่เนาะอ่าเพิ่นมาเยี่ยมมายามมาเบิ่งน้องสาวพี่น้องเอ้ยเนาะ เออโอเคโอเคประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ให้น้องแช่อ่าเบิ่งเรื่องเมืองซ่านพักผ่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวบุญจะกลับมาอีกช่วงแรงๆเด้ออ่าโอเคสบายดีได้ไหมเด้อ
สวัสดี
เด้อเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยชวนทางนี้เนาะบ่แม่นยังได้พี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นสะแข้งแบบนี้นะ วิธีเพิ่นเอาลูกกินนมพี่น้องเอ้ย <laughs> เออสละกินนมบ่ เอ้ยกินนมนอนพี่น้องเอ้ยเออให้เพิ่นเอาลูกนอนก่อนเพราะว่าเพิ่น สอเนาะน้อง สละเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะที่ทางทีมงานเอาตุ๊กตามาให้เนาะการ์ตูนมาทำการ์ตูนแล้วการ์ตูนเป็ดพี่น้องเอ้ย เออ แช่เอ้ยเดี๋ยวบาบุญขึ้นไปหาเอื้อเจ้าก่อนเด้อ เออพี่น้องเอ้ยเอาลูกนอนซะเนาะ อ่า <laughs> เฮ้ย <laughs> ไปกันเด้อบ๊ายบายเด้อบ่รบกวนเพิ่นพี่น้องเอาลูกกินนมก่อนเนาะอ่าวิธีเอาลูกกินนมได้พี่น้องก็สักแข้งสิง่ายมากข้างหน้าก็เห็นพี่น้องเห็นเบิดแล้วว่าซั่นเนาะอ่าบุญก็เอาไปทาเอาเล่าพี่น้องเลย ไปสาวยาวเนาะเดินทางต่อเนาะ
ปั๊บปั๊บปั๊บ
อ่า
ไปดิกินละไก่ละไก่
โดยโดย ฮะ
ละไก่
มันยังละกาย
ละไก่
อันนี้บ่ละกายนะ
มากระบอก
มากระบอกโอ้ยพี่น้องเลยโดยโดยนี่บอกกันบอกกับน้องสาวตื่นมาได้น้องสาวเอ้ย อ่าเออทางมาสาวเด้อเดี๋ยวเราจะไปทางบ้าน ละมูลก่อนเด้อ
โดย
อ่าให้เจ้าฝากเบิ่งไม้เบิ่งตอกเบิ่งหยังฝากหน่อยเด้อ
โดย
อ่าเบิ่งน้ำเป็นหูเป็นตานำแน่เนาะ
โดย
แล้วเราจะมาใหม่มื้ออื่นเด้อบ่บุญเมื่อ
โดย
มื้ออื่นบุญเมื่อน่ะ ตอนเช้าของมื้ออื่นน่ะบุญสิเข้ามาบ้านเจ้าอีกเด้อ
โดย
อ่าน้าบ่าวบ่อยู่บ่ ไปสวนเนาะ
โดย
ไปหาผักกล้วยพี่น้องเอ้ยเนาะเด้อน้องสาเด้อ อ่าใส่ชุดงามนะพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเป็นคนดุไปหาหน่อไม้หน่อตอก เนาะ อ่าไปหาหน่อไม้หน่อตอกแล้วก็ขายซื้อส่งซื้อเสื้อใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าลาสก่อนเอาวุ้นเมื่อปลาก่อนเด้อไปทางผู้ก่อนเด้อ อ่าไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เราจัง มาอีกเทื่อนึง พี่น้องเอ้ย อึบอึบ อึบ แม่เฮาเฮาฝากไว้ในแม่ อันนี้เฮาฝากไว้ในเฮา อ่าเดี๋ยวเด้อเอาน้ำก่อนเอาน้ำกินก่อน เดี๋ยวก่อน
อ่า
แกะแกะทงเฮาในแม่ หอยซื้อมาให้สร้างอะสร้างคนมาอยู่ อืม
นี่คือแต่
นี่นี่นี่ดึงดึงตัวนี้แม่
เดี๋ยวนี้
เออเออ อืม
อ่า
เอาน้ำตัวกระป๋องมาให้เฮาเนี่ย เออ แล้วก็ต้นนะ พอพอตัวกับเออ โอเค อ่า ไปก่อนเด้อฝากหอยไว้อยู่ในผู้แม่หอยไว้อยู่ในผู้เด้ออย่าเด็กน้อยเพิ่นนำมาเล่นมาหยังเด้อ อ่า ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนพบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเด้อ อาจจะได้กะ ผิดพลาดประการใดเนาะพี่น้องเอ้ยกราบขอโทษขออภัย น้ำพี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อจังไดกันเนาะอ่า แล้วก็ขอบคุณขอบคุณเนาะสำหรับกำลังแรงใจ ที่ติเตือนกันเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าน้องสาเอ้ย น้องสา แม่ตู้ ให้เพิ่นไปปลดปลั๊กไฟออกก่อนเด้ออย่าเด็กน้อยมาเล่นเด้อ ปลดอยู่เทิงเด้อ เพราะว่าย่านเด็กน้อยมาเล่นน่ะไฟจับได้นี่ไฟสอดไฟดูดได้นี่เด้อ เออ เพราะว่าสร้างก็อยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ฮะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะไปก่อนบัดนี่ <laughs> ไม่ครบสร้างบ่ครบบัดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ เรากับลูกบ่สบายพี่น้องบ่ติกันดอกเนาะ อ่าบ่ติไผพี่น้องต้องไปเอาลูกเอาเต้าก่อนเอาของมาคั่วก่อน อ่า ไปซะพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดีและสวัสดี บัดสุขุสุคนเนาะ พอกันอยู่บ้าน พู้นแหละเนาะ